Good morning ค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีทำไข่เจียวชะอมกับใบมะรุมนะคะ อันนี้ ชะอมที่ เอาใบออกมาแล้ว แล้วก็ใบมะรุมนะคะ แล้วก็ไข่3ฟอง แล้วนี่กำลังตั้งกระทะไว้นะคะ ใส่น้ำมัน ส่วนไข่เนี่ยนะคะ เราก็ใส่ น้ำปลาเกลือ พริกไทยนิดหน่อย แล้วก็ผงกระเทียมนิดหน่อยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไข่ลงไปก่อนดีกว่า ทำเป็นแบบเหมือนไข่เจียวดีกว่า ง่ายดี ก็เทไข่ พอกระทะร้อนแล้วก็เทไข่ลงไปเลยนะคะ เราก็เอาผักพวกนี้ค่ะใส่ลงไป ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ ได้อย่างนี้นะคะ เราก็จะทำเป็น scrambled egg ก็ได้ค่ะ ถ้ารออีกนิดนึงก็จะเป็นไข่เจียวนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น scrambled egg ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ไข่เจียวกับ scrambled egg ก็เขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ ปิดไฟ ตักใส่จานเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อย เป็น ไข่เจียวมะรุมหรือว่า scrambled egg มะรุมกับ ชะอมค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปทานกับข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ